ติม คี พลอย และข้าว วัยรุ่นหนุ่มสาวที่รวมตัวกันเดินทาง เพื่อมาฉลองวันปีใหม่เหมือนกับคนอื่นๆ โดยสถานที่ที่พวกเขาเลือกที่จะไปแคมปิ้ง คือจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ ซึ่งกำลังเป็นสถานที่ยอดนิยมเป็นอย่างมากบนโลกโซเชียลในขณะนี้
คนเยอะขนาดนี้จะมีที่ว่างเหลือให้กางเต็นท์มั้ยครับเนี่ย
ข้าว่าลองขับเข้าไปดูด้านในก่อนดีไหมติม ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว ในตอนแรก พวกเขาตัดสินใจกันว่าจะไปหาจุดตั้งแคมป์ที่อื่น เนื่องจากนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลมารวมตัวกันที่นี่มีจำนวนค่อนข้างมาก จึงทำให้พวกเขาลังเลว่าจะไปต่อหรือเสี่ยงค้นหาสถานที่กางเต็นท์ใหม่ที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ แต่ทางพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่นี่บอกว่าให้เดินเท้าขึ้นไปด้านบนประมาณห้าร้อยเมตร จะมีลานว่างสำหรับตั้งแคมป์อีก โดยจะมีพี่เจ้าหน้าที่เดินสับเปลี่ยนเวรยามดูแลเรื่องความปลอดภัยให้ แต่มีเรื่องสำคัญที่พี่เจ้าหน้าที่ย้ำนักย้ำหนาว่าให้ดับกองไฟและเข้านอนก่อนเวลาเที่ยงคืน ติมที่ขับรถมาไกลและรู้สึกเพลีย เลยเสนอให้เพื่อนทั้งสามคนกางเต็นท์กันที่นี่เลย ซึ่งเพื่อนทั้งสามคนก็ตอบตกลง ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยเอาเรื่องเลยอ่ะ อย่าบ่นเยอะนะตะวันใกล้จะตกดินแล้วรีบเดินกันเถอะ <gasps> ฉันเหยียบอะไรเนี่ย แหวะ กลิ่นอย่างเน่าอ่ะ รองเท้าบาลาเซียต้าลูกรักของแม่ นี่แน่ ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะว่าทำไมคนต้องเอาของมาไหว้ไอ้ซากปรักหักพังนี้ด้วยอ่ะ ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรน่าเคารพตรงไหนเลยอ่ะ พูดแบบนั้นเดี๋ยวผีเฝ้าศาลก็ตามมาหักคอเธอหรอกยายพลอย มาเลย แม่จะสาปส่งให้ดู รองเท้าฉันซื้อมาคู่ละเป็นหมื่นอ่ะ น่าหงุดหงิดจริงๆเลยอ่ะ ข้าวที่แอบเอือมกับพฤติกรรมขี้วีนขี้โวยวายของเพื่อนสาวอย่างพลอย แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะพลอยเธอเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เธอเลยได้แต่กลอกตามองบน ตัดมาทางด้านหนุ่มๆ ติมและคี
เออ ตั้งแต่เดินขึ้นมาฉันยังไม่เห็นมีคนอื่นนอกจากพวกเราเลย เขาคงขี้เกียจเดินขึ้นมากันละมั้ง นี่มันซากอะไรวะเนี่ย มีน้ำแดงกับขนมหวานบริการด้วยไอ้คี กำลังคอแห้งอยู่พอดีเลย
กินไปคนเดียวเลยไอติม แค่ได้กลิ่นก็รู้สึกผะอืดผะอมแล้ว
ฉันแค่พูดเล่นโว้ย ใครจะไปกินจริงๆวะ กลิ่นเน่าขนาดนี้
ทั้งสองหนุ่ม ติมและคี โยนบุหรี่ที่สูบแล้วทิ้งลงที่พื้นก่อนจะใช้เท้าบดขยี้ แถมยังพูดจาล้อเลียนสิ่งที่อยู่ตรงหน้ากันอย่างสนุกปากและเดินจากไป พวกเขาไม่รู้เลยว่าทุกการกระทำของพวกเขามีสายตาอาฆาตแค้นกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ข้ารอคอยมานานแล้ว ข้าจะเอาพวกเจ้าสองคนนี่แหละ
บรรยากาศแบบนี้มัน เรามาแชร์ประสบการณ์สยองขวัญกันหน่อยไหม สาวๆ
ไม่เอาอ่ะ น่ากลัวจะตาย
เออ ตั้งแต่เดินขึ้นมายังไม่เห็นมีพี่เจ้าหน้าที่ขึ้นมาเดินลาดตระเวนเลยอ่ะ มีใครเห็นบ้างไหม
ใครจะกล้าเดินขึ้นมา ทางออกจะเปลี่ยวขนาดนั้นน่ะ ไม่หลงก็ดีแค่ไหนแล้ว ข้าว่านี่ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว พวกเราเก็บของเข้านอนกันเถอะนะ นั่งต่อก็ได้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอ่ะ ไม่เห็นมีใครมาเฝ้าเราซะหน่อยอ่ะ แต่ข้าว่าเราทำตามที่พี่ๆเขาบอกกันเถอะนะ เดี๋ยวจะมีปัญหาอีกอ่ะ หนุ่มสาวทั้งสี่คนนั่งเก็บบรรยากาศและพูดคุยกันต่อ ไม่นานก็แยกย้ายกันไปนอนเต็นท์ใครเต็นท์มัน กลางดึก ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัดของผืนป่า เสียงสิงสาราสัตว์ที่ใช้ชีวิตในเวลากลางคืน ร้องดังแซ่ซ้องก้องกังวานไปทั่วผืนป่า เคล้าคลอไปกับเสียงบรรเลงเพลงดนตรีไทยโบราณที่ลอยมากับสายลม นี่นี่ ยายพลอย ตื่น ยายพลอย ตื่นสิ เธอได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ย อืม ฉันจะนอนอย่ากวนนะ ฮ่า จริงๆเลยยายขี้เซา แล้วดึกดื่นป่านนี้ใครมาบรรเลงเพลงทำนองนี้กันนะ ข้าวที่ได้ยินเสียงดนตรีเพลงบรรเลงค่อยๆดังขึ้น ดังขึ้น และดังขึ้น จนเธอรู้สึกหงุดหงิดและนอนไม่ได้ เธอจึงลุกขึ้นมาสะกิดพลอยที่นอนอยู่ข้างๆกัน แต่พลอยนั้นขี้เซาไม่ยอมตื่น เธอจึงไม่เซ้าซี้อะไร และเลือกที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดแฟลชแล้วส่องดูไปรอบๆ จังหวะที่แสงส่องทะลุผ่านผ้าบางๆของเต็นท์ที่กั้นอยู่ สายตาของเธอถึงกับเบิกโพลง เมื่อเห็นเงาของหญิงสาวสามคนที่พอกหน้าขาววอก ริมฝีปากสีแดงจัดจ้าน สวมใส่ชุดนางรำแบบเต็มยศ กำลังยืนกรีดกลายปลายนิ้วงอนอย่างงดงาม ราวกับว่าพวกหล่อนกำลังทำการแสดงรำให้เธอดูอยู่ และหญิงสาวทั้งสามคน ค่อยๆหันใบหน้า และบิดลำตัวเอียงมาทางเธออย่างเชื่องช้าและพร้อมเพรียงกัน ข้าวเธอไม่สามารถที่จะกรีดร้องออกมาได้ เธอรีบปิดแสงแฟลชจากมือถือและบิดตัวหันกลับเอาใบหน้าซุกลงบนหมอน พร้อมกับดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงเอาไว้ และนอนสั่นเทาจนกระทั่งเธอเผลอหลับไป ย่ำรุ่ง พวกเจ้าลบหลู่ข้า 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 ข้าจะเอาให้ตาย ไม่นะ เป็นอะไรของเธอฮะยายข้าว ตกอกตกใจหมดเลยอะ ฉันฝันร้าย มันบอกว่าจะฆ่าเราให้ตาย เธอแน่ๆเลยยายพลอย ที่เธอไปเหยียบของเซ่นไหว้เมื่อวานนี้ ใช่แน่ๆ โอ๊ย อะไรเนี่ย สติคซิส ฉันงงไปหมดแล้ว มันเกี่ยวอะไรกับฉันเนี่ย ผีมันไม่มีจริงอยู่บนโลกใบนี้ เธอแค่ฝันร้ายเพราะนอนแปลกที่ ลุกขึ้นไปแต่งตัวอาบน้ำได้แล้วไปฉันหิวข้าว ก็เพราะว่าเธอไม่เห็นแบบที่ฉันเห็นไง เธอก็พูดได้สิ อะอะไรกันอะ เรื่องแค่นี้ทำไมต้องมาขึ้นเสียงใส่ฉันด้วยฮะยายข้าว ฉันขอโทษก็ได้ แต่เราเก็บของกลับกันเถอะนะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว พลอยที่สังเกตเห็นสีหน้าและแววตาที่กลอกไปมาเหมือนกับว่า ยายข้าวกำลังหวาดระแวงอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา เธอเลยคิดว่ายายข้าวน่าจะไม่ไหวจริงๆ อืม รีบไปแต่งตัวเถอะ เดี๋ยวฉันเก็บของรอ นี่ในติมกับในคีหายไปไหนตั้งแต่เช้าก็ไม่รู้อะ ออกไปก็ไม่เห็นใครเลยอะ ทางด้านหนุ่มๆสองคนที่กำลังออกมาวิ่งออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์กันตั้งแต่เช้ามืด
ยังไหวอยู่ไหมไอคี เออ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่ เสียงเพลงบ้าอะไรไม่รู้ดังทั้งคืน นายก็ได้ยินเหมือนกันเหรอวะ ก็เออดิ โคตรน่ารำคาญเลย ไอคีโว้ย ยังแจม
คีมองตามสายตาของติมไป เห็นหญิงสาวใบหน้ารูปไข่ รูปร่างสะโอดสะอง ผิวกายขาวเนียนละเอียดกำลังยืนกวักมือเรียกพวกเขาอยู่ รบกวนเจ้าช่วยเก็บของให้ข้าหน่อยได้ไหม มันร่วงลงไปทางนั้นน่ะ
เธอกวักมือเรียกด้วย จะไปดีไหมวะ ผู้หญิงตัวเล็กๆขอความช่วยเหลือ จะปฏิเสธได้ยังไงกันน่ะ ดูซ้ายดูขวาดีๆนะเว้ย เผื่อเธอมากับผัว เดี๋ยวโดนขวานผ่าเอากลางหัวสิ้นชีพ นายก็เห็นอยู่ว่าเธอมาคนเดียว ไปเร็ว เออ ไปก็ไป นายเดินนำเลย
เรื่องที่ข้าเจอเมื่อคืนก็มีประมาณนี้แหละ ไม่พอ แถมยังตามมาหลอกหลอนในฝันด้วย น่ากลัวมากเลย
แสดงว่าสิ่งที่ได้ยินเมื่อคืนนี้ก็ พผีหลอก งั้นเหรอ
สรุปมีพลอยคนเดียวเหรอที่ไม่เจออะไรเลยอ่ะ
ไม่เจอดีแล้วครับ เสียงเพลงได้อย่างหลอนเลย พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย ดูนั่นสิ เหมือนจะมีเรื่องกันนะครับ
ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งรับประทานอาหารกันอยู่นั้น อีกฟากฝั่งก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังยกร่างสองร่าง ที่ดูแล้วคิดว่าน่าจะเสียชีวิต ถูกผ้าขาวคลุมปิดไว้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ไม่ให้เห็นสภาพศพ กำลังถูกนำขึ้นไปบนรถกู้ภัย ปีที่แล้วก็มีคนตาย ปีนี้ก็มีคนตายอีก เป็นอาถรรพ์หรือเปล่าเนี่ย
ที่นี่มีคนตกเขาตายทุกปีนะ เป็นเรื่องปกติของที่นี่เลย
หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป ทั้งสี่คนตัดสินใจเก็บของและเดินทางกลับ ทำให้ทริปเที่ยวปีใหม่ในปีนี้ล่มแบบไม่เป็นท่า เพราะมีคนเสียชีวิต ทำให้บรรยากาศมันดูอึมครึมอย่างบอกไม่ถูก ฮ่า เสียดายชะมัดเลยอ่ะ ยังไม่ทันได้อยู่ฉลองวันปีใหม่เลย เดินทางมาตั้งไกลเพื่อโดนผีหลอกเนี่ยนะ ทำไงได้ ฉันก็กลัวตายเป็นเหมือนกันนะ ยิ่งอายุเข้าใกล้เบญจเพสอยู่ด้วย นี่ พวกนายสองคนไม่คิดจะพูดอะไรเลยหรือไงฮะ ให้พวกฉันพูดกันอยู่สองคนจนเสียงจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ย นายขับรถไหวใช่ไหมติม ฉันเปลี่ยนไปขับแทนได้นะ
ไหวครับ
ทำตัวแปลกๆนะเนี่ยพวกนายสองคนน่ะ จะว่าไปฉันไม่คุ้นเส้นทางเส้นนี้เลย มันแปลกๆอยู่นะ นายจำทางกลับออกไปได้แน่นะติม
จำได้สิครับ